มันมีแบบช่วยปั่นที่เป็นธรรมดาก็มีอยู่ด้านหนึ่ง
อ๋อ โอ้ข้างหน้าโน้น
ช่วยปั่นหกพันกว่าบาท
ไหนไหนไหน
หกพันกว่าบาท
ไหนไหนไปพาไปดูหน่อย
ไหนดูดิ มีที่พับได้เนี่ยหกพันกว่าบาท
หกพัน
เออ
ใช่ แล้วก็มี
อ๋อเอาตอนอยู่ตรงนู้นอีก
โอ้ย
แล้ว ติดใจรถไฟฟ้าแล้วก็
อ่ะ
จะมาซ้ำใหม่อีกรอบหนึ่ง
ครับมาอัปเดตรถไฟฟ้าแล้วกัน
มาอัปเดตมาอัปเดต
ว่ามีคันไหนที่เหลือบ้างเพราะว่ามาที่แล้วรอบที่แล้วยี่สิบกว่าคัน
แล้ว ครับมาคันไหนที่เหลือและคันไหนที่มาใหม่
อ้าว
อ่ะนะอย่างคันนี้ก็เป็นแบบกึ่งแนวแม่บ้านเลย กี่วัตต์ก็ไม่รู้ไงเราก็ อ๋อมันบอกอยู่นี่
แอม
แอมอันนี้คือไฟสองจุดเก้า
สองจุดเก้า สองจุดเก้าแอม
นะ
ประมาณนั้น
อ่า มีเกียร์ มีเกียร์สามเกียร์เป็นเกียร์ดุมเนาะ เออ
มันมีมันมีสองสองสองสามแบบนะสองสามแบบเนาะ
เออ เออ
ที่เราเคยไปปั่นกันอะ
ครับ
ถามว่าคันไหนใช้ดี
อ่า
แล้วคันไหนใช้ถูกใจของคุณรีวิวหรือแบบไหนยังไงก็นี้ต้องมาลองดูกันครับ
ครับ อันนู้นก็ใช่นะน่ารักดี
อันนั้นก็จะขาย
มา
ขายเหมือนกัน มีราคาเท่าไหร่บ้างนะ
เออสี่ห้าพัน
สี่พัน สี่ห้าพัน
ใช่
สี่ห้าพันก็ประมาณนี้
อ่า พรุ่งนี้ก็ดีนะวันนั้นพี่หน่งขี่อยู่ ใช้ได้อยู่ใช่ปะ
ไม่ ขี่ดีกว่าเราอ่ะ
ขี่ดีกว่าเราโคตรเลย
เราเราเอาไอ้คันใหญ่ไป
โหเราเอาคันอย่างเจ๋งอะแบบ
แม่งกูยังไงกูก็
งานนี้มึง
เร็วกว่าล้อใหญ่กว่าไปเร็วกว่าแต่
อ่าเกียร์เยอะกว่า
แต่ สู้นี้ไม่ได้
<laughs> แต่ก็สนุกสนุกวันนั้นก็สนุก
คนละแบบคนละ feel กัน
อันนี้ก็นี่อันนี้ก็เป็น คือง่ายๆคือจักรยานแล้วเอามอเตอร์มาไป
ไฟฟ้า ครับ
มาใส่
ได้สองระบบ
อันนี้มันเป็นขับเคลื่อนล้อหน้า
อ๋อ
อันนี้ก็น่าจะเป็น ระบบช่วยขับ
ครับ
เพราะว่ามันน่าจะปั่นจากตรงนี้ไปเลยมั้งพี่ปั่นจาก
ครับ
เออ นะ นี่ก็ยังเป็น
มี
เค
มีเกวัตบอกระดับ
เออเนี่ยไฟ
แบตเตอรี่
เออ
เลือกโหมด อะไรเงี้ย
เรื่องโหมดอ๋อมีโหมด sport normal แล้วก็ eco ไปไปไปดูข้างในไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
บางทีก็เล่นกันเองก็งงกันเอง
จักรยานไม่ใช่ว่ามีจักรยานไฟฟ้าอย่างเดียว
เออ
มีจักรยานแม่บ้านจักรยานเด็ก
เออ
จักรยานรถพับเสือหมอบเสือภูเขามีทุกอย่าง
เออ ครับ
แม้กระทั่งพวกโต๊ะเก้าอี้
ก็มี
ก็มี ตกลงขายอะไรกันแน่เนี่ย
ขายหมดทุกอย่างที่ขายได้
โอเค
นะ
อ่ ไฟฟ้าเห็น
ไฟฟ้าเดี๋ยวเอาไฟฟ้าก่อนเรื่องอะไรเดี๋ยวว่า
อันนี้มีดาฮอน ก็ชอบ
อันนี้เอาไว้ก่อน เอ่อรถฉลองปิดเทอม
อ๋อ
อ่าอันนี้ไฟฟ้า
อ่ะ ไฟฟ้าตรงนี้
อืม
ที่เห็นอยู่ก็มีอยู่ สามคัน
สามคัน เป็นสไตล์ที่พี่หนุ่มเอาไปขี่นะสไตล์พวกนี้
อ่านี่
อย่าไปคิดว่าเล็กๆอย่างนี้นะอย่านะทำเป็นเล่น
จิ๋วแต่แจ๋วนะครับขอบอก
น่ารัก
ตัวนี้ใช้ใช้บิดนะ
พี่แลนตรงตรงนี้กี่บาทเนี่ยพี่แลน
ครับผม
ตรงนี้กี่บาทมั่งเนี่ยพี่ เดี๋ยวนี่เราจะถามราคาแบบสดๆเลย
อ่ะ
เออ
มันขี่ได้หรือเปล่าขี่ได้จริงไหม
ขี่ได้
นี่อันนี้เปิดหน้าร้านไว้คันละเก้าพันห้า
นี่เก้าพันห้า
เก้าพันห้า
เก้าพันห้าครับอันนี้ไฟสามสิบหกโวลต์
สามจุดหก
สามสิบหก
อันนี้อันนี้สี่สิบแปด
สี่
สี่สิบแปด
อันนี้
สิบแปด
โวลต์
สภาพไม่ค่อยสวย
อ่าไม่
ครับ
อันนี้อันนี้หมื่นพันแต่ว่าแต่ว่าสี่สิบแปดเลยตัวนี้เนี่ย
ค่อยสวย หมื่นหนึ่งพัน
สี่สิบแปด
อ่าแรงแรงแรง
แบบนี้แรง
แรง
อ่าแล้วนี้
อันนี้ไอ้เก้าพันห้าอันนี้สามระบบอันนี้มี
เก้าพันห้า
เอ่อปั่นธรรมดาได้แล้วก็ช่วยปั่นได้แล้วก็บิดได้เหมือนมอไซค์
อ่า
นี่บิดได้เหมือนมอ
สาม
ชิ
ไซค์
step
วเลย
ครับ
อ่า
ครับ
เหยียบมามือ
ตัวนี้ก็ไอ้คันใหญ่คิดไปคันละสองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้า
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 ทั้งหมดเลยเหรอพี่
ครับครับนี่ทั้งหมดเลยคันละสองหมื่นห้า
อ่ะพี่เป็นเดี๋ยวมานั่งไล่หน่อยสองหมื่นห้าเนี่ย
สองหมื่นห้าแบบไหนที่กว่ากันนะเดี๋ยวเรามาดูกัน
อ่ามันจะมีช่องช่วยปั่นทั้งบิดได้
อ่ะ
แล้วเราจะดูยังไงพี่
บิดได้มันก็จะมีคันเร่งอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ ง่ายๆเลย
โง่ โง่อีกแล้วเรา
อันนี้บิดไม่ได้
เขาอันนี้บิดไม่ได้เขาเรียกว่าคิดไม่ถึง
บิดไม่ได้
อ๋อแล้ว
อันนี้อันนี้ระบบช่วยปั่น
อ่าอันนี้ช่วยปั่น
อันนี้บิดเลยเป็นไงรู้แล้ว
อันนี้อันนี้บิดอ่าอันนี้บิดเลย เออ
อันนี้อะไรพี่
ไม่รู้ได้ไงวะ
อันนี้นี่ไม่มีที่บิด
อ่ะอันนี้
เอา
ธรรมดา
อันนี้ช่วยปั่น
นี่ก็ช่วยปั่น
อ่านะ
ง่าย
รู้ได้ไง
ก็คือถ้าบิดได้ก็บิดได้แบบมอไซค์ถ้ามีช่วยปั่นก็บิดไม่ได้แค่นั้นเอง
ๆเออ
อ่ะถ้าเกิดถ้าเกิดนายไม่จับนายจะรู้ไหม
ไม่รู้อ่ะเพราะอันนี้มันก็หลอก
แต่ตัวไหนแต่ตัวไหนที่ไอ้ที่บิดไม่ได้อย่างนี้ช่วยปั่นนี้เราสามารถจะแปลงเป็นบิดได้
อ๋อ
บิดได้เลยก็ได้
ที่ที่เราทำได้ไหม
ทำได้ครับแต่ว่าผมไม่ได้ทำเองนะมีช่างทำ
เพิ่ม อ๋อเพิ่ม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 กี่บาท
ผมผมทำไม่เป็น ก็น่าจะประมาณเออ
พันหนึ่ง
น่าจะประมาณพันกว่าบาท
อ๋อก็คือ
พันกว่า
ใครที่มันมีระบบช่วยปั่นเนี่ย
แล้วพันกว่าก็มีคันเร่ง
เสียพันกว่าบาท
น่าจะพันเกือบสองพันเลยนะเพราะว่ามีหลายอย่างมีกล่องมีกล่องมีคันเร่ง
อ๋อมันต้องเพิ่ม
เดี๋ยวนะมี
พัน
อุปกรณ์
เออ
กว่าบาทถึงสองพัน
มีกล่องมีคันเร่ง
เอามาคุยกันกับพี่แดนแล้วกัน
ห้าพันกว่าบาทเนี่ยประมาณนี้
อันนี้บิดไม่ได้
อ่า
บิดไม่ได้นี่ก็จะอันนี้มันมันพับได้ทุกคันไหม
เฮ้ยอันนี้พับได้ด้วยอ๋อ
เออนั่นพับได้มีตัวนั้นพับได้
เออ
นี่พับได้
อันนี้พับได้
พับได้
มีอยู่สองคันไอ้คันนี้
อันนี้ อันนี้พับได้
สามพันพับได้
อันนี้เร่งไม่ได้ อันนี้บิดได้
รู้สึกคันที่เราไปขี่น่าจะไป ไปแล้วมั้ง
นี่นี่นี่ยังอยู่ นี่คันหนึ่งนี่คันหนึ่งยังอยู่
อ๋อ
ทุกไฟสองคันไอตัวไฟแรงตัวนั้นนั้นสามสิบหกเนี่ยตัวนี้สี่สิบแปด
โอ
สี่สิบ้แปดนี่แรงมากไอตัวนี้
แรง
เข้ากับมอไซค์ป่ะ
ตอนนั้นอ่ะผม รู้
เข้ากับมอไซค์
สี่สิบ แตะเบาๆถึงขึ้นสี่สิบตัวนี้
อุ้ย
แรงมากเลยตัวนี้ แรงจริงๆ
น่าสนใจนะอย่างเงี้ยสองหมื่นใช่ไหมสองหมื่น
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
สองห้า มีที่ชาร์จพร้อม
มีที่ชาร์จเนาะ
มีที่ชาร์จพร้อม ชาร์จกันหนึ่งปั่นได้กี่กี่
ถ้ารถใหญ่น่าจะร่วมสามสิบได้
สามสิบโลได้
สามสิบโลได้ ว่าคันเล็กก็อยู่มาสักยี่สิบบวกลบสิบไปปลายยี่สิบบวกลบ
พวกยางลมยางลมอะไรเงี้ยก็หาได้ทั่วไป
หาได้ไม่ยากวันนี้หาไม่หาไม่ยากไม่หายาก
แล้วก็เติมลม service ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็เวลาเวลานั้นก็ ถ้ามีปัญหาอะไรก็เอามาให้พี่แลนดูได้
ทุกอย่างมาที่นี่ได้
ครับ
ผมว่ารถไฟฟ้ามันน่าจะ service ง่ายมันไม่ได้มีอะไรเยอะเยอะไง
คนก็ไป
ยิ่งตอนนี้น้ำมันแพงเนาะ
เออมันแพงกว่านี้เป็น คนนิยมอ่ะ
ครับ
มันมันแพง นี่ลงไปอาทิตย์แล้วคนก็โอเคนะนั่นมาเยอะอยู่
เหรอ
ขายไปเยอะอยู่
โอ้แล้วมันจะจะมีเข้ามาอีกไหม
มันมีมันมีสั่งมาอยู่
อ๋อมีสั่งมาอยู่
สั่งมา
รถเล็กแต่รถรถใหญ่ไม่ค่อยได้สั่งรถเล็กมาเยอะ
เพราะว่า
มาเรื่อยๆรถเล็กมาเรื่อย
เขาเรียกว่ารถใหญ่มันก็จะ
อันนี้มันน่ารักไงเล็กๆมันน่ารัก
ๆสะดวกไง ใส่รถหรืออะไรนู่นนี่นั่นได้ง่ายมันไม่เทอะทะ
ครับ
เต็มที่ก็หมื่นหนึ่ง
อันอันนั้นหมื่นหนึ่งประมาณนั้นไหม
ไม่ถึงหมื่นนะไม่ถึงหมื่น
อันนี้เจ็ดพัน
เออเก้าพันห้ายังลดได้อีก
เก้าพันห้าได้อีก
มันมีแบบช่วยปั่นที่เป็นธรรมดาก็มีอยู่ด้านนึง
อ๋อ โอ้ข้างหน้าโน้น
ช่วยปั่นหกพันกว่าบาท
ไหนไหนไหน
หกพันกว่าบาท
ไหนไหนไปพาไปดูหน่อย
ไหนดูดิ
มีนี่พับได้
เนี่ยหกพันกว่าบาท
หกพัน
ได้ แล้วก็มี
อ๋อเอ้าซ่อนอยู่ตรงนู้นอีก
โอ้ย
มีพับคอได้
อ่า
แรงใช้ได้นะ
อันนี้ล่ะ
อันนี้อยู่เก้าพันห้า
โอ
เฮ้ยพี่เอาแค่กระเป๋าก็พอแล้ว
้
อันนี้สิบ speed เลยตัวนี้
โคตรน่ารักเลย
สิบ speed
สิบ speed ด้วยเป็น speed
สิบ speed
น่าจะเป็นอันนี้น่าเป็นอลู
มอเตอร์ไซค์
เนี่ยลู
อันนี้เหล็ก
อันนี้เหล็กอันนี้เหล็ก ช่วยปั่นนะ
เอ๊ะเอา
อ่า
เอส เค เอส มาใส่ได้ไหม
โมได้โมได้เหรอ
ถ้าได้ไหมพี่แลน
ต้องไปคุยกับช่างดูก่อน
ช่างไม่รู้เหมือนกันแต่ไม่เคยทำ
แต่ก็หาจะหาเรื่องเกิน
มัน เพราะมันก็จะเสียของไงลง
เออ
ไม่เคยทำ
เอออ่ะ
ร้านร้านร้านอย่านะแล้วร้านเปิดทุกวันไหมพี่
นะ
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลย
เปิดวันเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลย
ไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุด
โอ้โห
ก็มีทั้งจักรยานจักรยาน
ตัวนี้เนี่ยปิดเทอมตัวนี้เด็กจักรยานเด็กเยอะ
จักรยานเด็กเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณ พันไปไปสองพันกว่าสองพันบวกลบ
พันห้า สองพันบวกลบ
อ่าต่ำกว่าต่ำกว่าสองพันก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา พาไปไล่ดู
สองพันขึ้นก็มี
อ๋อแล้วแต่สภาพแล้วแต่
แล้วแต่สภาพ สภาพ
ตัว
อ่า
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะว่าจะคลิปหน้าเราจะไปดูจักรยานเด็กเพราะว่า
จะไม่ อ่าติดไว้ก่อน
เห็นว่าปิดเทอมปิดเทอม
ใช่สีสันสวยงาม
ใช่ครับไม่ไม่ใช่มีแค่จักรยานเด็กอย่างเดียวนะมีจักรยานแม่บ้านจักรยานเสือหมอบเสือภูเขามีครบจบที่เดียวนะครับผม
อ่า อ่าใช่ รวบเลย ใช่ซื้อครบจบในที่เดียว
เปิดทุกวัน ทางเข้าวัดไร่ขิงนะ
ครับผม
ไปไปดูกันกันนะครับ
ดามอนก็เยอะ